ขอเชิญท่านธีรัจชัยครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ กับผมธีรัจชัยพันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ออกเสียงประชามติตามกฎหมายที่ร่างฝ่ายรัฐบาลเสนอมานั้น ผมคิดว่า กฎหมายฉบับนี้มีความจำเป็น แต่เมื่อผมได้อ่านร่างของ ทางฝ่ายรัฐบาลที่เสนอมานั้น มีความวิตกกังวลว่ากฎหมายนี้อาจจะไม่ใช่เป็นกฎหมายประชามติ ที่จะ สร้างความรับรู้ของคน สร้าง แรงบันดาลใจคน ให้คนรับรู้แล้วออกมาแสดงสิทธิ์ของตัวเองความรับรู้ตัวเองว่าจะลงมติไปทางใด เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้โดยรวมภาพทั้งหมดนั้นค่อนข้างมาออกแบบในรูปแบบของกฎหมายที่ควบคุม ไม่ใช่เป็นกฎหมายที่ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมามีส่วนร่วมในการออกเสียงประชามติ เรามาดูลึกๆง่ายๆนิดเดียว มีท่านสมาชิกหลายท่านได้พูดถึงเรื่องการออกเสียงประชามติในร่างรัฐธรรมนูญหกสิบ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งได้ มาคัดค้านถูกจับกุมดำเนินคดีเป็นร้อยๆคน ฝ่ายรัฐบาลให้ข้อมูลด้านเดียวพูดเสมอว่ารับไปก่อนแก้ทีหลัง รับไปก่อนจะได้เลือกตั้ง ใครที่ต่อต้าน ก็ถูกจับกุมดำเนินคดีกฎหมายฉบับนี้ถอดแบบมาเดะแต่ให้อำนาจที่ชัดกว่า นั่นคืออำนาจของมาตราที่หกสิบ มาตราหกสิบบอกเลยนะครับว่า ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ องเล็บหนึ่งก่อความวุ่นวายเพื่อให้การออกเสียงประชามติไม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เรามาดูโทษครับ ผู้ใดกระทำตามอนุหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท นั่นหมายความว่าครับ กฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือที่ ไม่ให้คนนั้นมาโต้แย้งการทำมติประชามติ ที่ฝ่ายรัฐบาลเสนอ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้ให้โอกาสการทำมติมีสองเรื่องก็คือเรื่องแรกคือเรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องที่สองคือเรื่องนโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะ ฟังความเห็นประชามติ สมมุติ ข้อบัญญัติข้อนี้คือห้ามให้วุ่นวาย ถ้าสมมุติคนมาโต้แย้งว่ารัฐธรรมนูญที่จะต้องไปประชามติใหม่ตอนนี้นะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญเอื้อต่อเผด็จการ ไม่ตรงไปตรงมามีการสืบทอดอำนาจสวไม่ได้ออกจากรัฐธรรมนูญจะมาโหวตเท่ากับนายกรัฐมนตรีมาโวยวายมารณรงค์ทั่วไปจะถูกดำเนินคดีโทษสิบปีหรือไม่ มาตราหกสิบระบุไว้ชัดนะครับ ถูกดำเนินสิบปีนี่คือให้อำนาจเต็มที่ในการออกเลยนะครับ และถามว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นการส่งเสริมตรงไหน การลงประชามติต้องทำให้ประชาชนทุกคนนั้นได้เรียนรู้ได้รับรู้ว่าประเด็นแต่ละประเด็นรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับแต่ละมาตรานั้นมีความหมายอย่างไร มีความมุ่งหมายอย่างไรที่ให้เป็นถ้าเข้าใจถ่องแท้มากที่สุด นั่นก็จะทำให้คนรับรู้และลงมติอย่างไม่คลาดเคลื่อน การปล่อยให้ประชาชนนั้นมีโอกาสรณรงค์ การปล่อยให้พรรคพรรคการเมืองมีโอกาสรณรงค์เอกชนมีโอกาสรณรงค์ในแง่ต่างๆเป็นสิ่งที่ทำแต่ ร่างประชามติฉบับนี้ไม่มีแต่ให้กกต.กำหนดแล้วกกต.น่าเชื่อที่ไหน เราทราบดีว่ากกต.นั้น เป็นองค์กรที่สืบเนื่องจากการรัฐประหารคสช.แต่งตั้งมาทั้งหมด แล้วจะหาความเป็นกลางได้อย่างไรกับกกต.กฎหมายฉบับนี้ ให้อำนาจตรงนี้นะครับแต่ไม่ให้อำนาจประชาชนรณรงค์นั่นคือไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้รับรองอะไรเลย แล้วถามว่าเมื่อออกมาแล้ว มารองรับจะจะจะทำประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยครับจะพึ่งได้เหรอครับ เดี๋ยวก็จับยิ่งกว่าเดิมอีก ยังมีรัฐบาลบางคนนะครับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกว่าถ้าทำคำถามต้องทำให้แยบยลนั่นคือจะหลอกประชาชนหรือไม่มีแต่นักกฎหมายที่ ไม่จริงใจต่อประชาชนนักกฎหมายที่รับใช้เผด็จการนั่นที่จะออกแบบคำถามให้แยบยลนั่นคือหลอก ประชาชนเคยหลอกมาแล้วครั้งหนึ่งถูกหลอกมาครั้งตามรัฐธรรมนูญหกสิบ ทำอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดยาวเหยียดไม่เข้าใจก็กาให้ไปแล้วมาอ้างกันเสมอ ห้าสิบห้าล้านเสียงอะไรทั้งเสียงบ้างประชามติถูกต้อง จะแก้รัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำใหม่ต้องต้องประชามติก่อนและหลังด้วย ทำให้ยุ่งยากเสมอ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ กฎหมายอย่างนี้จะเป็นเครื่องมือในการควบคุมการประชามติเพื่อไม่ให้เป็นไปโดยเที่ยงธรรม ประการที่สอง กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ทำในระดับชาติอย่างเดียวคือระดับนโยบายรัฐบาลกับ รัฐธรรมนูญ แต่ในระดับพื้นที่ไม่มี มันไม่สามารถใช้ได้ทั่วไป และไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นเสนอให้การทำประชามติในแต่เรื่องได้ยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ที่มีปัญหาขยะมีที่ทิ้งขยะขนาดใหญ่จะทำประชามติในระดับตำบลได้ไหม กฎหมายนี้ไม่เปิดนะครับต้องใช้เขตจังหวัดเป็นเขต ในการที่ประชามติระดับชาติทั้งนั้นนะครับ หรือ จะมีปัญหาเรื่องลุ่มน้ำจะต้องตัดผ่าน หลายจังหวัด สามสี่ จังหวัด ถามว่าจะใช้เขตสามจังหวัดได้ไหมจะต้องระดับประเทศต้องใช้เงิน สี่พัน ล้านใช่หรือไม่ ที่จะต้องทำประชามติ นี่คือการออกแบบของกฎหมายที่ทำเพื่อสนองตอบต่ออำนาจ ของรัฐบาลเท่านั้นถ้าอันไหนที่รัฐบาลอยากจะทำเอามาใช้ได้และใช้มาตราหกสิบควบคุมมัน นี่แหละครับกฎหมายประชามติที่เร่งรัดปฏิรูปประเทศนักหนา ไม่อายเหรอครับที่จะออกกฎหมายอย่างนี้มาจะทำครอบครอบคลุมอำนาจและคิดว่าผมสงสัยว่ารัฐธรรมนูญนี้นะครับ ที่จะต้องผ่านรัฐสภาซึ่งมีสวสองร้อยห้าสิบสสรัฐบาลอีกสองร้อยเจ็ดสิบ มันกุมทั้งหมดโหวตทั้งหมดถ้าเกิดผ่านสภาเนี่ย จะต้องใช้กฎหมายนี้ประชามติอีกแล้วมันจะไปได้เหรอเอากินรวบทุกอย่างแล้วท้านักว่าจะให้ประชามติ ไม่เอาเปรียบมากกันไปเหรอครับ ดังนั้นผมคิดว่าทางรัฐบาลนะครับควรที่จะ ปรับตัวร่างปรับร่างนะครับ เพราะในกรรมาธิการมีสสวสัดส่วนสสวสรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านอย่าทำเลยครับอย่าปิดกั้นทุกอย่างเลยครับ อย่าไปใช้วิธีการอย่างนี้เลยโดยอย่างแยบยลอย่างที่ท่านเคยพูดนะครับ ช่วยเถอะครับช่วยกันปรับแล้วก็ให้ประเทศชาติขับเคลื่อนอย่าเอาเปรียบกัน ฟุตบอลมีสิบเอ็ดฟุตบอลมีสิบเอ็ดคนฝ่ายสิบเอ็ดแต่ท่านเนี่ยเอาเพิ่มมาอีกหก แล้วบอกว่านี่เป็นธรรมเหรอครับในการโหวตในรัฐสภา ในการโหวตในกรรมาธิการ ฟุตบอลนะครับสิบเอ็ดคนแต่ท่านเอาบวกสวมาอีก ก็กับสิบเจ็ดคนแล้วมาแข่งกันมันไม่เป็นธรรมและตอนนี้จะใช้กติกาใช้กรรมการตัวเองอีกใช้กฎตัวเองออกมาอีกและสามารถลงโทษไอ้คนที่สิบเอ็ดได้แต่สิบเจ็ดไม่ลงโทษอีกจะเอายังไงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมคิดว่าท่านลงกลับไปทบทวนและช่วยกันแก้ด้วยในชั้นกรรมาธิการวาระหนึ่งวาระสองครับ